สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เรื่องราวดีๆร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลธรรมของพระครูพันธสมณวัฒน์นะครับผมหรือหลวงปู่ ทองสุข ฐิตปัญโย วัดวุฒารามตำบลหนองกุงแก้วอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูจริงๆแล้วหลวงปู่ทองสุขนะครับผมท่านก็จะมีที่ระลึกวัตถุมงคล ออกมาแล้วนะครับผมประมาณน่าจะรุ่นหรือ2รุ่นนะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม นี่ฮะเหรียญจริงๆแล้วก็เพิ่ง สร้างขึ้นเป็นที่ระลึกนะครับผมไม่นานนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็ปีพ.ศ. 2565 ปีที่ผู้บรรยายกำลังพูดถึงนี่ก็เป็นปีเดียวกันนี่แหละครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ก็จะเป็นเหรียญรุ่นล่าสุดของหลวงปู่ทองสุข ฐิตเปโมหรือพระครูพันธสมณวัฒน์นะครับ วัดวุฒารามตำบลหนองกุงแก้วอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับหลวงปู่ทองสุขนี้ท่านก็จะเป็น พระในสายกรรมฐานปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม นี่ฮะเหรียญ ก็ จะมีขนาดอยู่ประมาณ3เซนติเมตรนะครับผมถ้าวัดกันจริงๆนี่ผมลองวัดดูอยู่ที่ 2.8 เซนนะครับผมแต่เป็นอันว่าประมาณ3เซนก็แล้วกันนะครับผมเพื่อปักเป็นเลข00ง่ายๆนะครับผม เหรียญรุ่นนี้สร้างใน วาระ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม หลวงปู่ก็ได้ เมตตานะครับผมให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มีการจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ทองสุข ในลักษณะนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับ ตัวหนังสือประกอบก็จะมี ตัวหนังสือธรรมขอมนะครับผมเขียนเป็นอักษร ในมูลปริตนะครับผมเป็นพระปริตบทหนึ่งที่เรียกกันในวงกรรมฐานว่าเป็นหัวใจนกยูงทองนะครับผมว่านะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยานะครับ ความนอบน้อมของข้าพเจ้ามีแด่ผู้วิมุตติความนอบน้อมของข้าพเจ้าจึงมีแด่ผู้วิมุตติธรรมนะครับผม ก็เป็นพระคาถาในสายพระกรรมฐานนะครับมีพุทธคุณเป็นไปในทางแคล้วคลาดนะครับ นี่ฮะก็สมณศักดิ์ของท่านก็คือพระราชา ชิระ วุฒาจารย์นะครับผมหลวงปู่ทองสุข ทิตปัญโยนะครับผมศักราชที่สร้าง ปีพ.ศ. 2565 นะครับผม ปีที่ ผู้พูดผู้บรรยายกำลัง พูดอยู่นี้นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นล่าสุดของท่านเลยนะครับผม นี่ฮะ วาระในการจัดสร้างก็คือฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม อันนี้ก็เป็นอักษร มลปริตเหมือนกันนะครับผม ตัวหนังสือ วัดวุฒารามตำบลหนองกุงแก้วอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมก็จะมีรูปพัดยศอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็อัฐบริขาร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระป่านะครับผม เนี่ยตัวหนังสือนะโมพุทธายะนะครับผม พุทธมหาอุนะครับนี่ฮะก็จัดสร้างได้อย่างสวยงามนะครับผมเหรียญนี้จริงๆผมไปทำบุญมา100 บาทนะครับผมก็ได้มา1เหรียญนะครับผมซึ่ง หลวงปู่ทองสุขถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อนุญาตให้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลน้อยถึงน้อยที่สุดนะครับผมในเหรียญรุ่นแรกๆนี่ก็ ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมสร้างมาถวายหลวงปู่ก็ ไม่ถึงกับว่า ไม่ได้ ยินยอมอะไรนะครับผมก็อธิษฐาน จิตให้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าท่านไม่ได้ อนุญาตให้การจัดสร้างแต่ถ้าเป็นวาระที่มีการขออนุญาตจริงๆก็คือเหรียญรุ่นนี้แหละครับผม น่าที่จะเป็นรุ่นที่2หรือ3เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ ในสายกรรมฐาน ในปัจจุบันนี้รุ่นใหญ่ๆนี่ของ พระกรรมฐานในสายหลวงปู่มั่นเนี่ยถือว่า เหลืออยู่น้อยมากๆนะครับผมหลายองค์ก็ได้ละสังขาร สู่แดนนิพพานไปแล้วนะครับผมหลวงปู่ทองสุขทิตเปโม วัด วุฒารามตำบลหนองกุงแก้วอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมครั้งหนึ่งท่านได้เมตตาเล่าให้กับลูกศิษย์ฟังถึงเรื่องราวในอดีตนะครับผมถึงการปฏิบัติของท่านนะครับผมว่าการปฏิบัติในอดีตนี่ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เอาจริงเอาจังนะครับผมท่านธุดงควัตรอยู่ในป่าเขาบำเพ็ญเพียรแต่ละครั้งนี่ เรียกได้ว่าทรหดอยู่พอสมควรนะครับผม บ้างก็มีการเดินทางข้ามจังหวัดข้ามอำเภอนะครับผมไป กราบไปขอธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่นะครับผมที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปนะครับผมอย่างเช่นหลวงปู่คำดีประภาโสอริยสงฆ์แห่งวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลยนะครับผม ที่ใกล้ๆพื้นที่ใกล้หน่อยก็จะมีหลวงปู่ขาวอนารโยอริยสงฆ์แห่งวัดถ้ำกองเพลนะครับผมซึ่งอยู่ในเขต สมัยนู้นก็เป็นจังหวัดอุดรธานีนะครับผมในปัจจุบันก็เป็นจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมรวมไปถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปอื่นๆในปฏิปทา กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเหมือนกันนะครับผมท่านก็เดินทางไปขอข้ออัดข้อธรรมนะครับผมกับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นรุ่น ใหญ่ๆนะครับผม หลวงปู่ทองสุขนี่ จริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็น ลูกศิษย์ของ หลวงปู่บุญปัญญาวุฒโธวัดศรีโนนสัง อำเภอหนองสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมซึ่งหลวงปู่บุญรูปนี้นะครับผมท่านเป็นพระกรรมวาจาจารย์ของหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลนะครับผมโดยหลวงปู่ทองสุขได้ปฏิบัติอยู่กับ หลวงปู่บุญปัญญาวุฒโธวัดศรีโนนสังเนี่ยเป็นเวลา กว่า10 ปีนะครับผมจากนั้นก็ได้ เดินทางไปปฏิบัติสมณธรรมกับครูบาอาจารย์อีกหลายๆรูปนะครับผมอย่างเช่นหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ที่อยู่วัดนิโคธารามอำเภอหนองวัวซอ จังหวัด อุดรธานีนะครับผมหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลหลวงปู่คำดีประภาโสนะครับ แล้วก็สหธรรมิกของหลวงปู่นี่ก็มีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับผมอย่างเช่นหลวงปู่ประไพนะครับหลวงปู่วิไลเขมิโย หลวงปู่น้อยปัญญาวุฒโธ หลวงปู่สมหมาย ทิตปาโลนะครับผมหลวงปู่สวงสิริปุญโญนะครับผมหลวงปู่สวง องค์นี้นะครับผมเป็นสหธรรมิกที่สนิทสนมกับหลวงปู่บุญมาสุชีโววัดป่าสุกเกษมอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นอันมากนะครับผมก็เป็นสหธรรมิกของหลวงปู่ทองสุขด้วยนะครับผม ในปัจจุบันนี้ก็ ถือได้ว่าหลวงปู่ท่านเป็นพระอาวุโสในสายกรรมฐานนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนี้เหลืออยู่น้อยเต็มทีนะครับผมก็นำเอาวัตถุมงคลอาจจะไม่ได้เป็นวัตถุมงคลที่มีมูลค่าทางการตลาดทางการ สะสมมากนักนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่ เกียรติคุณบุรพาจารย์นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ ต่างถิ่นออกไปนะครับผมที่อยู่ในต่างจังหวัดออกไปที่ชื่นชอบใน พระอาจารย์ในสายพระกรรมฐานนี่ครับบางคนก็อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักนะครับผมโอบ้านสวนก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ รู้จักกันอีกรูปหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ